แล้วทำไมจึงไปสร้างบุญสร้างกุศลให้มันเต็มไม่เต็มหน่วยบ้าง ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นี่พ่อว่า แบบอย่างของพระพุทธเจ้านี่สอนพวกเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์นะ พระองค์ก็เกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์สมบัติโอ้ยประมาณไม่ได้นะคำแก้ว แต่ว่าก็ไม่เห็นว่า พระองค์มายึดมั่นถือมั่นด้วยทรัพย์สมบัติอะไร เวลาที่ ตัดสินปัญหาก็เข้าสู่ป่าทรงผนวช ทรงมรรคทรงผลทรง อรหันตผล เป็นศาสดาของไตรโลกธาตุขึ้นมาเนี่ย ที่พวกเรามีแต่แสวงหาแสวงหา คิดว่าจะได้ โอ้ยากนะคำแก้ว ยากอะสัตว์โลกมันก็ไปตามความอยู่ตามความมัน ดิ้นรนขวนขวายขนาดไหนมันก็ไปแค่นั้นแหละลูกมันไม่ได้ไปแบบที่ตัวเองต้องการหรอกลูก เนี่ยพุทธเจ้าไม่ตัดท่านตัดเป็นพระสัทธรรมเนี่ย ปรารถนาสิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สัตว์โลกนี้ปรารถนาสิ่งนั้นมันไม่สมปรารถนาหรอก ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มันเป็นไปได้ยาก ขอให้ญาติโกโหติกาของข้าพเจ้า จงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมันก็เป็นไปได้ยากอีก แม้เราจะปรารถนาว่าขอให้ลูกของข้าพเจ้าจงเป็นคนดี มันก็เป็นไปได้ยากอีกลูกมันก็เป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกนั่นแหละ เราจะไปคิดยังไงอ่ะเราจะไปทำยังไงจึงจะสมปรารถนาตัวเองนี่แหละไม่มีใครสมปรารถนา นั่น แม้แต่อรูปภพนี่ก็ไม่สมปรารถนา หมดกำลังแล้วก็ถอนออกจากอรูปภพแล้วก็ตกนรกก็มี เนี่ยจะเข้าไปสู่อรูปภพได้ยังไง บาง ตนบางเนี่ยในรูปภพในรูปภพนี่ปรารถนาพระนิพพานอยู่ก็เขายังชั่ว พอถอนออกมาแล้วยังมีความรู้สึกนึกคิดว่ามันไม่ถูกไม่ถูกอยู่ก็ยังตัดสินปัญหาเข้าสู่มหาปรินิพพานได้อยู่เพราะอยู่ในองค์ฌานญาณอยู่นั่นนะ มันก็ได้อยู่นะคำแก้วแต่ว่าคนเรามันไม่อย่างนั้นนะ ส่วนมากมันจะไปมีสำคัญตนเป็นทิฏฐิมานะของมันอยู่นั่นแหละเพราะวิชามันครอบไปหมดครอบไปหมด นอกจากมีเจตนาที่สูงยิ่ง เหมือนพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก ผู้ปรารถนา ในความสุข ที่สุด นี่เหนือ สมมุติบัญญัติต่างๆนี่มันได้อยู่นะลูกนะมันก็พอได้ แต่พวกเราจะคิดพวกเราจะ เพียรพยายามไหมล่ะเนี่ย ส่วนมากมันไม่ไปลูกนั่น มันไม่มีความตั้งใจจริงหรอกก็แค่นั้นแหละเล่นๆไป อยู่ไปเล่นไป นี่เคยฟังข่าว